3 หัตถการย้อนวัยพักฟื้นน้อยนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟังนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือการดึงหน้านั่นเองนะครับหัตถการดึงหน้านะครับก็จะเหมาะสำหรับกลุ่มคนไข้ที่มีความหย่อนคล้อยในชั้นลึกนะครับร่วมกับหนังส่วนเกินภายนอกที่ค่อนข้างเยอะร่องแก้มร่องน้ำหมากกระเปาะแก้ม รวมถึงผิวหนังส่วนเกินหรือริ้วรอยภายนอกที่ค่อนข้างเยอะนะครับการพักฟื้นเนี่ยก็อยู่ในช่วงประมาณ 5-7 วันนะครับใบหน้าจะค่อยๆเข้าที่มากขึ้น และไปเข้าที่สุดๆเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณ 1-2 เดือนหลังจากการผ่าตัดนะครับหัตถการที่2นะครับก็คือการส่องกล้องดึงหน้าก็จะเหมาะสำหรับกลุ่มคนไข้ที่มีความหย่อนคล้อยในชั้นลึก แต่ผิวหนังส่วนเกินภายนอกเนี่ยยัง firm หรือผิวหนังส่วนเกินยังดีอยู่นะครับใช้เวลาพักฟื้นเพียงแค่ 3-5 วันเท่านั้นเองนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยใบหน้าจะค่อยๆ เข้าที่มากขึ้น แล้วก็เข้าที่สูงสุดที่ประมาณ 1-2 เดือนเช่นกัน หัตถการสุดท้ายนะครับก็คือหัตถการส่องกล้องยกคิ้ว คือการยกให้คิ้วไปอยู่ในตำแหน่งที่สวยงามมากขึ้นทำให้ดวงตาทั้งหมดเนี่ยดูเปิดแล้วก็ดูสดใสมากขึ้น ส่วนใหญ่แล้วก็พักฟื้นเพียงแค่ 2-3 วันเท่านั้นเองนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเข้าที่ค่อนข้างไวนะครับอยู่ในช่วงประมาณ 2-4 สัปดาห์เท่านั้นเองนะครับ